แอดคิดว่าทักษะที่ไม่ว่าคนที่ทำงานในสายงานไหนครับ ต้องมีก็คือเรื่องของการ present ใช่ไหมเราต้อง present งานของเราได้ใช่ไหมครับ ยิ่งเฉพาะงานที่มีเรื่องของตัวเลขหรือข้อมูลจำนวนมากนะครับ ส่วนมากเขาจะใช้อีกเทคนิคนึงนะ ที่เรียกว่า data visualization หรือการแปลงจากข้อมูลมาเป็นรูปภาพใช่ไหมส่วนมากเนี่ยจะออกในรูปแบบของ Dashboard นะครับ ตามหน้าจอนี้เลย ซึ่งในคลิปคลิปเนี่ยแอดก็จะสอนนะครับการทำ data visualization หรือทำ Dashboard เนี่ยผ่านโปรแกรมนะครับของ Google ที่เรียกว่า Datastudio หลังจากที่ท่านฟังคลิปนี้เสร็จแล้วเนี่ยครับ ก็จะทำกราฟนะครับเก๋ๆได้แบบแอดเลยแบบนี้เลยนะครับ ส่วนหัวข้อที่แอดจะมาสาธิตทำเนาะก็เนื่องจากช่วงนี้เป็นช่วงของโควิดอยู่ใช่ไหมครับเออแอดก็อยากจะให้ ลองทำข้อมูลที่ ให้ insight กับเราครับว่าเฮ้ยถ้าสมมติเราต้องการจะเดินทางไปในพื้นที่ traffic ตรงไหนเนาะของพื้นที่หรือจังหวัดไหนที่มันมีเยอะหรือน้อยนะครับ จะได้เป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจนะครับในการเดินทาง ส่วนวิธีการใช้งานโปรแกรมนะครับ จะใช้งานได้ยังไงครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับอ่ะแต่แน่นอนครับว่าก่อนที่เราจะไปสร้างตัว dashboard สร้างกราฟได้ใช่ไหมครับ เราต้องมีข้อมูลก่อนเนาะใช่ไหมครับว่าข้อมูลชุดไหนล่ะที่เราจะเอาไปเข้าตัว บี ไอ นะครับ หรือว่าทำ dashboard นั่นเอง ซึ่งถ้าท่านไหนที่ยังไม่รู้ว่าซอสไหนเนาะที่เราจะ ไปเอาข้อมูลมาใช้ดีนะครับ ผมก็มีซอสหนึ่งแนะนำนะนะครับ เป็นของจากเว็บ data dot go dot th นะครับ อันนี้ก็เป็นเว็บของหน่วยงานรัฐนะครับของทางสพลนะครับ ที่เขาจะเปิด Open Source เนาะที่ให้คนภายนอกเนี่ยสามารถเข้าไปดาวน์โหลดชุดข้อมูลที่เขามีอยู่ในเว็บได้นะนะครับ ซึ่งถ้าเข้ามาในหน้าตาเว็บแล้วเนาะเนี่ยเขาจะมีกลุ่มชุดข้อมูลนะครับว่ามี topic อะไรบ้างนะครับ ศาสนากฎหมายการศึกษาบลาๆไป นะครับนี่ก็แล้วแต่ทุกท่านเลยว่ากำลังสนใจหาข้อมูลประเภทไหนอยู่ใช่ไหมครับ ก็ลองดูได้นะครับ อย่างเช่นสมมติผมคลิกให้ดูเนาะสมมติเราสนใจเรื่องของข้อมูลพวกด้านคมนาคมและโลจิสติกส์นะครับ ก็คลิกไป จากนั้นมันก็จะเด้งมาที่ในหมวดหมู่ที่เราเลือกไปครับ แล้วก็จะ list ทุกชุด Data Set เลยนะ ว่าเขามีอะไรบ้าง อย่างนี้ก็คือพวก ข้อมูลของปริมาณการเดินทางบนบนทางหลวงเนี่ยครับ ว่าปี หกสี่ เนี่ยมีการเดินทางมากน้อยขนาดไหนนะครับเขาจะมีเขียนบอกอธิบายอยู่เนาะเนี่ยถ้าสนใจเรื่องไหนก็ก็ลองดูได้ครับว่ามีข้อมูลที่เราสนใจไหมอย่างเงี้ยอย่างเช่นนี้เป็นข้อมูลอุบัติเหตุเนาะที่เกิดขึ้นอะไรเงี้ยครับอืมแต่ผมจะใช้ข้อมูลชุดนี้เนาะซึ่งผมก็เปิดมาแล้วแหละนะครับ ก็คือตัวนี้ ผมสนใจที่จะลองศึกษาดูเนาะว่าคนในช่วงปี หกสี่ หรือปีที่แล้วนะครับ มีปริมาณในการเดินทางแบบจากจังหวัดหนึ่งไปจังหวัดหนึ่งอะไรเงี้ยครับมากน้อยขนาดไหนใช้รถโดยสารอะไรใช่ไหมครับเออเราได้มาพิจารณาด้วยว่าถ้าเราจะเดินทางเนี่ยในยุคโควิดแบบเนี้ยครับควรต้องคำนึงอะไรบ้างนะครับ ซึ่งผมว่าเขาดีมากเลยนะก็คือเขาจะมีหน้าตาพิวให้เราพวกเราด้วยนะครับว่าเฮ้ยข้อมูลที่คุณจะโหลดไปเนี่ยมีอะไรบ้างคอลัมน์ไหนบ้างใช่ไหมครับมีทั้งหมดกี่ row อะไรเงี้ยเอออันนี้มีทั้งหมด สองพันหกร้อย เนาะอะไรเงี้ยครับอืม แล้วก็สมมติทุกท่านอ่ะลองดูแล้วข้อมูลโอเคน่าสนใจดีนะครับ อยากจะดาวน์โหลดเข้าไปใช้ใช่ไหม ก็สังเกตมุมด้านซ้ายครับ ตรงนี้ นี่ก็จะมีปุ่มให้กดดาวน์โหลดอยู่นะ ซึ่งไฟล์เนี่ยมีอยู่ สอง ไฟล์นะครับ ก็คือไฟล์แบบ ซี เอส วี กับไฟล์ เอ็กซ์ แอล เอส เอ็กซ์ ก็คือไฟล์ Excel นั่นเองนะครับไฟล์ที่ผมแนะนำนะสำหรับนำเข้าในโปรแกรม Datastudio ครับ แนะนำว่าเป็นไฟล์ ซี เอส วี นะครับ ส่วนเหตุผลว่าทำไมเดี๋ยวผมไปพูดอีกทีแล้วกันเนาะ ส่วนไฟล์ เอ็กซ์ แอล เอส เอ็กซ์ นะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดได้นะครับ แต่ก็สุดท้ายก็ต้องแปลงเป็น ซี เอส วี เพื่อเข้าโปรแกรมอยู่ดีนะครับ เดี๋ยวผมกดดาวน์โหลดไฟล์ ซี เอส วี นะ มันก็จะเด้งตัวไฟล์ที่เราเลือกดาวน์โหลดมานะครับ อันนี้ผมเปิดตัวไฟล์ ซี เอส วี นะครับที่เราดาวน์โหลดกันไว้นะครับ เนี่ยมันก็จะเป็นข้อมูลที่เราเห็นได้เนาะเนี่ยว่าเขาเก็บอะไรบ้างนะ อย่างเช่น คนเดินทางจากที่ไหนไปที่ไหนไหมครับอืมอย่างเช่นเดินทางจากอนุสาวรีย์ศักดิ์ศรีเนาะไปสะพานใหม่นะ มี ปริมาณเนาะของคนที่นั่งรถที่ไม่เกินเจ็ดท่านเนี่ยเท่าไหร่ในปีปีหนึ่งนะครับ ตัวเลขนี้มันเลยดูเยอะหน่อยนะครับ เนี่ยเดินทางด้วยรถเกินเจ็ดคนเท่าไหร่นะครับบาบาบาเนาะรถโดยสารบาบาบานะครับ เดินทางจากจังหวัดไหน นะครับเนี่ยมันก็มีบอกอยู่นะครับ ทุกท่านก็ลองเลือกข้อชุดข้อมูลเนาะตาม topic ที่ทุกท่านสนใจนะครับ พอดาวน์โหลดเสร็จแล้วเดี๋ยวเรา เริ่มไปเรียนรู้การใช้โปรแกรมตัว Datastudio กันเลย อ่ะอันดับแรกครับทุกท่านต้องเข้ามาตัวลิงก์ตัวนี้ครับ data studio dot google dot com นะครับ หรือ search ในตัว Google Search ก็ได้นะนะครับ พิมพ์ว่า Datastudio เนี่ยมันก็ขึ้นมาแล้วนะครับ พอกดเข้ามานะครับ มันก็จะมีหน้าตาของ ยู ไอ นะครับของตัวโปรแกรมแบบนี้นะครับ ข้อดีของ Datastudio นะครับก็คือทุกท่านไม่ต้องดาวน์โหลดเป็นโปรแกรมติดคอมเลยนะนะครับ เพราะว่าเราสามารถทำงานผ่านตัวเบราว์เซอร์ได้เลยนะครับ ไม่กินสเปคคอมด้วยนะครับ แล้วก็สิ่งที่ผมอยากให้concern นะก็คือด้านขวาเนี่ยครับ มันจะเป็นบัญชีของ แอท จีเมล ของเราใช่ไหมครับว่าเรา อ่า sign in นะครับบัญชีไหนอยู่นะครับ ซึ่งงานเนี่ยมันก็จะเก็บอยู่ในบัญชีนั้นๆนะครับ ถ้าทุกท่านมีหลาย Account นะ ก็ต้องเลือกให้ดีๆก่อนเนาะว่าเราจะใช้ Account ไหน อ่ะ โอเค วิธีการใช้งานของตัวนี้ครับ หน้าตาคร่าวๆเนี่ยมันจะมีอยู่หลักๆสองส่วนนะนะครับ ส่วนแรกก็คือส่วนตรงนี้นะครับนี่ ที่เป็นพื้นที่อยู่ด้านล่างนะครับ อันนี้ครับคืองานเก่าๆนะครับ ที่เราเคยทำไว้นะครับแล้วมันจะเป็นรายชื่อ list อยู่เรียงตามนี้นะครับ ซึ่งเราสามารถกดเข้าไปดูงานเก่าๆได้นะนะครับ อย่างเช่นผมกดตรงนี้เนาะปุ๊บ เนี่ยมันก็จะเด้งไปงานที่ผมเคยทำไว้ครับสำหรับ ตัว Datastudio ตัวนี้นะครับ ดังนั้นไม่ต้องกลัวครับว่าทำไปแล้วงานที่เราทำไปแล้วหายนะครับมันเซฟให้อยู่แล้วนะครับโอเค แต่ถ้าท่านไหนที่อยากจะมาสร้าง งานใหม่เนาะนะครับแบบแรกเนี่ยผมแนะนำว่าให้มากดตรงนี้รายงานว่างเปล่านะครับคือเราสร้าง template แบบเปล่าๆเลยนะครับเดี๋ยวเรามาเขียนกันเองนะครับเดี๋ยวรับแรกเราปรากฏตรงนี้เนาะรายงานว่างเปล่าปุ๊บ มันก็จะสร้างตัว งาน Datastudio ของเราตัวใหม่นะครับแล้วก็อันดับแรกเนี่ยมันจะเด้งถามตัว Data Source เนาะหรือชุดข้อมูลที่เราจะเอามาเข้าใน บี ไอ เนี่ยครับซึ่ง ทั้งหมดที่มันโผล่มาเนี่ยครับ มันคือประเภทของชุด Data Set นะ ที่สามารถมาต่อเข้ากับ Datastudio ได้นะครับ ซึ่งผมก็มองว่าส่วนมากเนี่ยจะเป็นตระกูลของ Google เป็นหลักนะครับ ที่ต่อได้เนาะ อย่างเช่น Google Analytics เห็นไหม Google Ads Google Sheet ถ้าเราผูกอยู่กับตัว Account Google ของเรานะนะครับ BigQuery อันนี้ของ Google เนาะนะครับ อาจจะมีของ Amazon Redshift Microsoft เอส คิว แอล บลาบลานะครับ Postgres พวกนี้ทำได้หมดเลย พวกตระกูลพวก Database นะครับ แล้วก็ลองดูได้นะครับเนี่ยมันมีประเภทของข้อมูลที่ต่อได้ค่อนข้างจะเยอะนะถ้าถามผมนะ แต่ถ้าเราเป็นไฟล์แบบ ซี เอส วี อะไรอย่างนี้ผมบอกไปเนาะนะครับ มันเป็นไฟล์แบบออฟไลน์เนี่ย เราต้องมาตรงนี้ครับ ก็คือการอัปโหลดไฟล์เข้าไปนะครับ จากคอมของเรา เราก็เลือกตรงนี้เลยอัปโหลดไฟล์ครับ อันนี้มันก็จะให้เราคลิกเพื่ออัปโหลดไฟล์เนาะ แล้วก็คลิกไปนะครับ แล้วก็เลือกไฟล์ที่เราต้องการจะ browse นะ สมมติผมเอาไฟล์นี้เนาะที่ผมโหลดมาปุ๊บนั่นนี่ครับ มันก็จะมีบอกว่าเนี่ยเราอัปโหลดไฟล์ชื่อนี้นะ อัปโหลดเมื่อไหร่นะครับ ขนาดไซส์ของมันเท่าไหร่ ใช่ไหม แล้วก็เดี๋ยวสถานะมันจะมีบอกนะว่าการอัปโหลดมัน failure นะครับ ก็คือล้มเหลวหรือว่า complete หรืออัปโหลดแล้วอย่างนี้เนาะ ถ้าขึ้นสีเขียวแบบนี้เราอัปโหลดแล้วแปลว่าไฟล์ไม่มีปัญหานะครับ แต่ถ้าเราลองอัปโหลดไฟล์ที่เป็น เอ็กซ์ แอล เอส เอ็กซ์ อะครับ ตรงเนี้ยจะขึ้นสถานะสีแดงนะครับ ถามว่าทำไมก็เพราะว่าโปรแกรม Datastudio นะครับเขาไม่ให้อัปโหลดไฟล์ที่มันที่มีนามสกุลเป็น เอ็กซ์ แอล เอส เอ็กซ์ นั่นเองเนี่ยถ้าลองสังเกตเนาะตรงนี้บอกว่าต้องอัปโหลดไฟล์ที่เป็น ซี เอส วี เท่านั้นนะนะครับอันนี้เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมผมถึงให้ดาวน์โหลดไฟล์มาเป็น ซี เอส วี เนาะนะครับถ้าขั้นตอนแรกนะครับ แต่ถ้าท่านไหนที่มีไฟล์ที่เป็น Excel เอ็กซ์ แอล เอส หรืออะไรก็ตามเนี่ย ก็ต้องแปลงนะให้เป็น ซี เอส วี ซะก่อนนะครับ ก่อนเข้าตัวโปรแกรมนี้ โอเค เราเอาข้อมูลเราเข้ามาอยู่ใน บี ไอ ของเราแล้วเนาะ ก็กดเพิ่มตรงนี้เลยครับ เพิ่มเสร็จก็กดปิด มันก็จะเด้งมาตัวหน้าตาของตัว Datastudio แล้วนะครับ ที่เราจะสร้างกราฟนะครับ สร้าง Dashboard กันนะครับส่วน Element เนี่ยผมให้ดูหลักๆอยู่ สาม ส่วนนะ ส่วนแรกคือส่วนด้านบนครับ ส่วนด้านบนเนี่ยทั้งหมดตรงนี้ครับมันเหมือนเป็นแท็บเมนูเนาะนะครับ ที่เราสามารถทำได้นะครับ ในตัวโปรแกรมโปรแกรมนี้ แท็บตรงกลางเนี่ยครับทั้งหมดเลยเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยครับคือพื้นที่ที่เราจะสร้างกราฟสร้าง Dashboard กันนะครับ ส่วนแท็บด้านขวานะครับเนี่ยที่เขียนว่าแผนภูมิตารางอะไรเงี้ยครับ อันเนี้ยให้เข้าใจว่าเป็นแท็บที่สำหรับการสร้างกราฟนะครับต่างๆเนาะว่าเราจะมาตกแต่งกราฟสร้างกราฟกันตรงนี้นะครับโอเค โดยที่ค่า default เนี่ยมันจะเด้งตาราง table สักอย่างหนึ่งมาเนาะมีการเลือก field นะครับแบบ auto มานะครับ แต่อันนี้เราไม่ได้ใช้ใช่ไหมครับ เราก็กดเลือกแล้วกดลบ delete ไปก่อนนะครับ แล้วก็แน่นอนครับว่าก่อนที่เราจะสร้าง Dashboard หรือสร้างกราฟสักอย่างนะครับ เราต้องออกแบบในใจแล้วเนาะนะครับว่าเราจะสร้างกราฟอะไรบ้างนะครับ ในหน้าหน้าหนึ่ง แล้วก็แต่ละกราฟเนี่ยมันจะสื่อสารถึง topic อะไรนะครับ สื่อสารถึง Data Insight อะไรนะครับ อันนี้ก็อย่างเช่นผมยกตัวอย่างเนาะผมอยากจะรู้ว่า ปริมาณการเดินทางเนี่ยในแต่ละจังหวัดของประเทศไทยเนี่ยครับมีมากน้อยขนาดไหนใช่ไหมครับพื้นที่ไหนที่มีมากพื้นที่ไหนที่มีน้อยใช่ไหมครับก็อาจจะเลือกใช้เป็นกราฟ map ใช่ไหมกราฟที่เป็นแผนที่นะครับแล้วก็เอา volume นะครับหรือ field ที่เป็นเรื่องของจำนวนรวมเนี่ยเอามาใส่นะครับก็อันดับแรกเราก็รู้สิ่งที่เราอยากจะสร้างแล้วเนาะก็ให้มาตรงนี้ครับตรงเพิ่มแผนภูมินะครับ แล้วก็นี่คือประเภทของกราฟทั้งหมดนะครับที่เราสามารถสร้างได้ในตัวของ Datastudio นะครับถ้าสังเกตเนี่ยก็มีหลากหลายมากเลยนะนะครับไม่ว่าจะเป็นการสร้างตารางนะครับธรรมดาสร้าง line chart ใช่ไหม bar chart pie chart กราฟแบบต่างๆนะครับกราฟ combo chart เนาะที่เอาแท่งกับเส้นมารวมกันนะครับ area chart bubble นะครับมีหมดเยอะแยะหมดเลยนะครับผมอยากจะสร้างกราฟ map ใช่ไหมผมอาจจะเลือกเป็นแบบนี้นะครับเป็นกราฟ map ที่พอจุดเป็นจุดๆเนาะไม่ได้เป็นการระบายสีนะครับผมก็กดเลือกไปปุ๊บ จากนั้นไอตัวชี้เราเนี่ยครับมันก็จะติดเห็นไหมว่าเราจะวางตัวกราฟของเราเนี่ยครับตรงไหนของตัวแผ่นแผ่นนี้นะครับแล้วก็เลือกตำแหน่งตำแหน่งที่ดีนะเล็งให้ดีๆแล้วก็พร้อมแล้วก็กดคลิกซ้ายนะครับปุ๊บ นะครับแล้วเราเราสามารถมายืดหดอย่างนี้ได้นะครับเนี่ยมันจะมีตัว ช่องให้กดอยู่เนาะนะครับว่าให้ยืดหดได้มากน้อยขนาดไหนนะครับ อ่ะแล้วก็อย่าลืมนะครับเวลามากด ถ้าเรากดตัวพื้นที่อื่นๆนะครับเห็นไหมแท็บด้านขวาเนี่ยมันจะหายไปนะแต่ถ้าเรากดเลือกกราฟนี้ ตัวแท็บที่เลือกนะครับก็จะมีขึ้นมานะครับ ซึ่งปกติครับไอ้ Datastudio เนี่ยวิธีการทำงานของมันคือพอเราเลือกกราฟเสร็จแล้วนะครับมันจะพยายามหย่อน field หรือคอลัมน์นะครับในชุด Data Set ของเราเนี่ยให้แบบ auto ก่อนนะครับซึ่งหลายๆ ครั้งมันก็ยังยังไม่ตรงกับสิ่งที่เราต้องการจะสร้างหรอกอ่ะถามว่าแอดแล้วเราจะเลือก field เลือกคอลัมน์ที่มาใส่ในกราฟของเราเนี่ยได้ยังไงใช่ไหมครับก็ดูด้านขวานี่เลยครับ ตรงนี้นะครับมันจะมีชื่อที่เขียนว่าช่องที่มีให้นะครับซึ่งถ้าเราสังเกตเนาะ มันคือ field หรือคอลัมน์ทั้งหมดที่อยู่ในชุด Data Set ของเราจริงไหมอย่างนี้คือจังหวัด ชื่อตอนรถยนต์บลาบลาใช่ไหมครับว่าเป็นเท่าไหร่บ้าง วิธีการง่ายๆเลยครับก็คือไอ้ทั้งหมดเนี่ยครับที่เรามีให้เลือกเนี่ยมันสามารถหย่อนเข้าไปใส่ในพวกนี้ได้ นะครับโดยที่เราต้องหย่อนให้ถูกนะอย่างเช่นตรงนี้ครับอันนี้มันเหมือนเป็น property เนาะของกราฟกราฟนี้นะครับก็คือสถานที่ field ไหนของคนล่ะที่เป็นเรื่องของสถานที่เป็นเรื่องของข้อมูลด้านภูมิศาสตร์ใช่ไหมซึ่งอันนี้ค่า default มันฉลาดเนาะมันเลือกว่าเป็นจังหวัดมาให้ก่อนเพราะว่าจังหวัดก็เป็นข้อมูลแบบเชิงภูมิศาสตร์นะครับแต่ถ้าเราสมมติเราเฮ้ยมันไม่ใช่นะครับก็สามารถมากดตรงนี้ได้นะแล้วก็สามารถมากดเลือก ได้เช่นกันนะครับ ว่าจะเป็น field ไหนแทนนะครับแต่ความจริงแล้วนี่ก็คือจังหวัดถูกต้องอยู่แล้วแล้วเนาะก็กดเลือกไปเหมือนเดิมนะครับ อันนี้คือ field สถานที่นะที่มันให้ใส่นะครับ field ต่อมาครับมันจะมีให้ให้เราใส่เยอะแยะเลยนะ แต่ที่ผมผมจะพูดสิ่งที่มันสำคัญสำคัญแล้วกันเนาะ อย่างเช่นอันนี้ อยากให้มีมิติของข้อมูลสีไหมใช่ไหมครับ ว่าแบบสีของวงกลมเนี่ยมันแตกต่างกัน เอออะไรเงี้ย ก็สามารถใส่ได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่เนื่องจากนี้ผมไม่สนใจเนาะว่าสีมันวงกลมแตกต่างกันนะครับ ก็ผมจะไปปรับตรงนี้แทนก็คือเรื่องของขนาดไซส์ เพราะถ้าสังเกตนะครับ ตอนนี้ไซส์ของตัว map ของผมเนี่ยไซส์มันเท่ากันเลยไหมนะครับ มันแค่บอกว่าเฮ้ยตอนนี้เราเลือกจังหวัดไหนบ้างเห็นไหมครับ ราชบุรี จันทร์เมื่อกี้นี้นะครับ อืม ซึ่งผมสนใจที่จะดูว่าเฮ้ยแต่ละจังหวัดเนี่ยมีปริมาณของคนเข้าคนออกนะครับ มากน้อยขนาดไหนใช่ไหมเราจะได้รู้ว่าเฮ้ยจังหวัดนี้มีความหนาแน่นของคนเยอะหรือเปล่าใช่ไหมครับ อาจจะได้หลีกเลี่ยงหน่อยนะครับ ซึ่งมันคือตรงนี้ครับ คือขนาดตรงนี้นะเราก็มากดตรงนี้ครับ กดคลิกซ้ายนะ แล้วก็เลือก metric ที่เราจะใส่เพื่อให้เกิดความใหญ่ความเล็กของตัววงกลมนะครับ ที่มันแตกต่างกันนะครับ ก็ลองดูเนาะว่าจะใช้ตัว field ไหน แต่ผมจะใช้ field ของคำว่ารวมนะครับ เพราะว่ามันคือการเอาผลบวกนะของประเภทของรถทุกทุกตัวนะครับ ที่ว่ามี record กี่เท่าไหร่ใช่ไหมมารวมอยู่ใน field field นี้ field เดียวนะครับนะผมก็กดรวมไปปุ๊บเห็นไหมครับว่าวงกลมของผมเนี่ยมันก็จะมีไซส์นะครับที่ใหญ่เล็กไม่เท่ากันละนะครับ ถ้าผมลองเอาเมาส์ไปชี้เนาะอย่างตัวเนี้ยรู้สึกใหญ่สุดเลยก็คืออย่างอ๋อนี่ระยองนะสามอันนี้สามพันล้านเลยนะครับเนาะที่มีคนหนาแน่นในช่วงหนึ่งปีนะครับอืมก็ถ้าสังเกตจะเห็นได้ว่าพื้นที่ภาคกลางเนาะยิ่งกรุงเทพนะครับเนี่ยเนี่ยนนท์กรุงเทพประมาณ เก้าพัน ล้านเลยนะก็ไม่แปลกนะครับ เพราะว่าพื้นที่แออัดอยู่แล้วใช่ไหมเห็นไหมครับอืมส่วนมากก็จะหนาแน่นในช่วงภาคกลางแล้วก็ภาคอีสานเนาะเห็นไหมครับแต่ถ้าภาคภาคเหนือเนี่ยที่อยู่ระหว่างเหนือกับกลางเนี่ยครับค่อนข้างจะมี traffic น้อยนะนะครับก็อาจจะเป็นพื้นที่ที่เราอาจจะเลือกในการเดินทางหรือเปล่าเห็นไหมครับว่า Data เนี่ยก็สามารถให้ Insight อะไรกับเราสักอย่างได้เช่นกันนะถ้าเราสนใจในเรื่องเรื่องนั้นนะครับแล้วก็เผื่อว่าทุกท่านอยากจะปรับพวกค่าสีหรือค่า format ต่างๆ ยิบย่อยของตัวกราฟกราฟเนี่ยครับก็สามารถปรับได้นะ สมมติผมไม่ชอบสีน้ำเงินเนาะอย่าเปลี่ยนอย่าเปลี่ยนเป็นสีอื่นอย่างเงี้ยครับของตัววงกลมเนี่ยก็ทำได้เหมือนกัน วิธีการก็คือให้มาคลิกเลือกกราฟกราฟนี้เนาะแล้วก็มากดตรงนี้ครับ รูปแบบปุ๊บนะเพราะอันดับแรกตอนแรกมันเลือกเป็นแบบข้อมูลใช่ไหมมันก็เลยปรับได้แค่พวก field ที่เราจะมาหย่อนใส่เนาะแต่ถ้าเรามาคลิกตรงนี้รูปแบบนะครับ มันจะมีการ setting เยอะแยะมากมายเลยที่เราสามารถทำได้นะครับเนี่ยอย่างเช่นตรงนี้นะครับ ประเภทของแผนที่เนี่ยจะเป็นแบบแผนที่หรือเป็นแบบดาวเทียมนะก็ลองกดเลือกได้นะเห็นไหมครับ ถ้าเลือกอย่างนี้ก็เป็นแบบดาวเทียมแบบที่เราเห็นจากนอกโลกแล้วนะครับ ผมชอบเป็นแบบแผนที่มากกว่าเนาะเลือกเป็นแผนที่เหมือนเดิม สีเนาะตรงนี้ สีอยากเปลี่ยนเป็นสีอะไรนะครับ เราก็เลือกได้เลยนะสมมติผมอยากเป็นสีโทนเหลืองๆหน่อยแล้วกัน อย่างนี้ก็ได้นะครับ เนี่ยมันก็จะมีการ setting ค่ามากมายเลยนะ แล้วก็สามารถลองเล่นดูได้นะครับ และแน่นอนครับว่าการสร้าง dashboard เนี่ยมันหมายความว่าเรามีกราฟอยู่ในหน้าหน้าเดียวเนี่ยมากกว่าหนึ่งกราฟใช่ไหมมันเป็นการสรุปข้อมูลอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ในส่วนที่เราสนใจนะครับ ถ้าสมมุติอ่ะผมสร้างกราฟนี้เรียบร้อยแล้ว สร้างกราฟแบบเรียบร้อยแล้วนะครับ หรืออยากจะสร้างกราฟอื่นต่อทำยังไงนะแอดนะครับ ก็เหมือนเดิมเลยครับ ให้เราคลิกก่อนว่าเราจะสร้างเรื่องอะไรใช่ไหม จะเอากราฟไหนมาตอบโจทย์นะครับ พอเรารู้แล้วนะครับ ก็ให้มากดคลิกเลือกตรงนี้นะครับ จากนั้นก็เลือกประเภทของกราฟที่เราต้องการจะดีไซน์นะครับ สมมติผมต้องการแค่จะเอาเลขภาพรวม total เนาะว่ามีคน traffic เท่าไหร่ใช่ไหมครับ ก็อาจจะเลือกแบบเป็นกราฟปกตินะ มาแปะไว้ อย่างนี้นะครับ แล้วก็เห็นไหมครับ ตรงนี้ metric เนาะที่เลือกเนี่ย มันก็จะเป็น metric ของตัว field ที่ชื่อว่ารวม โดยการเอาเอาข้อมูลเนี่ยมา sum กันนะครับนะเพราะว่าข้อมูลของ field รวมเนี่ยครับ มันเป็นตัวเลขใช่ไหมเออเราเราสามารถบอกค่า aggregate เนาะได้ว่าเราจะทำการรวมหาค่า sum ของมัน หรือจะเปลี่ยนเป็นค่าอื่นก็ทำได้เช่นกันนะครับ ถ้าอย่างตัวอย่างเนี่ยแปลว่าภาพรวมของปี หกสี่ ทั้งประเทศของบ้านเราเนาะก็คือจะมี traffic ของคนเดินทางนะครับอยู่ประมาณ สองแสน ล้านคนใช่ไหมครับบาบานี้ แต่ถ้าสมมติเราอยากหาเป็นค่าเฉลี่ยไงครับ ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะนะครับ ก็วิธีการก็คือเอาเมาส์ชี้ตรงนี้ ตรง sum เนี่ยครับ แล้วมันจะมีเห็นไหมดินสอใช่ไหมก็กดคลิกไปเลยปุ๊บนี่แล้วค่า default ครับ มันจะเลือกการรวมเนี่ยหรือ aggregate นะครับ เป็นผลรวมเสมอนะครับ ถ้าเราอยากเปลี่ยนเนาะก็เปลี่ยนได้นะ อย่างเช่นเป็นค่าเฉลี่ยจำนวนต่ำสุดสูงสุดอย่างนี้ครับ ได้หมดเลยถ้ากดเฉลี่ยเป็นแบบนี้นะเห็นไหมครับว่าเป็น เจ็ดสิบเจ็ด ล้านคนแทนเป็นต้นนะซึ่งกราฟตารางเนี่ยครับ มันจะมีการตั้งค่านะนะครับ อยู่สองอย่างนะครับอันดับแรกคือคุณต้องเลือกก่อนว่าอะไรคือมิติข้อมูลนะครับ หรือทางการสร้างกราฟเนี่ยเขาเรียกว่าเป็น dimension เนาะเป็นปัจจัยครับที่เราจะยึดไว้ หรือเป็น topic ที่เราสนใจนั่นเอง ส่วนอันที่สองก็คือเรื่องของ metric นะครับ หรือข้อมูล field ที่เป็นตัวเลขเป็นตัววัด เอามาคำนวณอะไรสักอย่างเนี่ยครับเขาเรียกว่า metric เนาะโดยที่เราก็ต้องเลือกให้ได้ก่อนนะว่าเฮ้ย dimension ของเราจะเป็นอะไรนะครับ metric ของเราจะเป็นอะไรนะครับ อย่างเช่นอย่างเงี้ยผมเลือกเป็นจังหวัดใช่ไหมแต่สมมติผมไม่สนใจจังหวัดละผมสนใจอย่างว่าเฮ้ยคนเดินทางจากจุดไหนไปจุดไหนใช่ไหมครับ แล้วก็มาเปลี่ยนเลือกตรงนี้ได้เนาะจากจังหวัดเนี่ยครับก็มาเลือกเป็นชื่อตอนอย่างนี้ก็ได้ เห็นไหมผมก็จะรู้ว่าเนี่ยคนเดินทางจาก แขวงคลองสองเนาะไปพิมพาเนี่ยอยู่ทั้งหมด สองพัน ล้านใช่ไหมครั้งเป็นต้น ผมเชื่อว่าทุกๆท่านก็น่าจะพอรู้จักแล้วก็ใช้งานตัวกราฟ Datastudio ใช่ไหมครับว่าสร้างยังไงแล้วนะครับ ก็ลองทำกันดูนะครับ เดี๋ยวผมก็จะลองใช้เวลาเนาะแบบลองสร้างกราฟนี้ให้แบบดีๆไปเลยครับว่าสุดท้ายผลลัพธ์เนี่ยจะหน้าตาเป็นแบบประมาณไหน อ่ะครับนี่แอดก็ดีไซน์ dashboard ของแอดเสร็จเรียบร้อยแล้วหน้าตาประมาณนี้แล้วกันนะครับคร่าวๆเนาะโอเคแน่นอนครับเวลาเราทำเสร็จแล้วเนี่ยก็ต้องมีการตั้งชื่อตัวงานใช่ไหมว่า dashboard เราจะชื่อว่าอะไรนะครับวิธีการตั้งชื่อไฟล์นะครับก็มาตรงนี้ด้านมุมซ้ายเลยนะครับ นี่ค่า default เนี่ยมันจะชื่อว่ารายงานไม่มีชื่อเนาะซึ่งเป็นค่า default นะครับก็ ลบทิ้งไปเลยนะครับแล้วก็ตั้งชื่อตามที่ต้องการนะอย่างนี้ผมจะตั้งเป็นข้อมูล ปริมาณ การเดินทางแล้วกัน นะครับของปีหกสี่ ปุ๊บอ่ะ ตอนนี้มันก็จะ auto save นะครับนี้แอดลืมบอกไปนะว่าทุกครั้งที่เราทำงานนี้เนี่ยครับมันจะเป็นแบบ auto save เสมอนะครับมันก็จะช่วย ให้สำหรับคนที่ขี้เกียจอย่างแอดเนาะที่ต้องมากดปุ่ม save อะไรเงี้ยครับอันนี้ไม่จำไม่จำเป็นนะเราสามารถทำงานไปได้เลยนะครับไม่ต้องกลัวว่างานหายนะครับต่อมาสมมุติเราอยากจะ present ตัว dashboard นี้เนาะนะครับถามว่าในตัว Datastudio เนี่ยมี Presentation Mode ไหมก็มีนะครับวิธีการก็คือมามุมขวาบนนะครับกดคำว่าดูตรงนี้ปุ๊บหนึ่งที มันยังดูไม่ค่อยเต็มจอเลยใช่ไหมมันยังมีเหลื่อมๆอยู่เนาะถ้าอยากให้เต็มจอนะครับก็คือมาตรงนี้มาตรงสามจุดนะกดหนึ่งที่แล้วก็กดนำเสนอ อ่ะเห็นไหมครับมันก็จะเต็มหน้าจอเนาะแล้วก็เหมาะสำหรับการนำ present งานต่อนะครับ ถามว่าข้อมูลชุดนี้แอดได้ insight อะไรบ้างนะครับก็ระดับแรกเนี่ยก็พบว่า จำนวนของคนเนาะที่เดินทางเข้าออกในบ้านเราเนี่ยครับปีหกสี่เนี่ยมีอยู่ทั้งหมด สองแสนพัน ล้านคนนะครับ แล้วก็โดยส่วนมากครับถ้าดูจากรถโดยสารที่เป็นสาธารณะเนาะก็จะเดินทางในรถโดยสารขนาดเล็กเป็นส่วนมาก นะครับเออนี่จะรู้ insight เนาะว่าคนส่วนมากเดินทางรถโดยสารขนาดเล็กนะนะครับ แล้วถ้าถามว่ามองในมุมมองของภูมิประเทศเนาะจะพบว่าพื้นที่ภาคกลางเนาะเห็นไหมจะมี traffic ที่ค่อนข้างจะเยอะมากนะครับแต่ถ้าขึ้นไปพวกภาคเหนือนะครับก็จะน้อยลงหน่อยนะครับ อืม นะประมาณนี้เนาะ โอเคแล้วถ้าถามว่าคนส่วนมากแต่ละจังหวัดนะครับจะเดินทางโดยรถส่วนตัวใช่ไหมครับหรือว่าโดยรถโดยสารเนี่ยมากน้อยขนาดไหนนี่ผมก็ทำเป็นตารางไว้ให้เห็นไหมครับอืม ก็เห็นได้ว่าถ้าสีเข้มๆแปลว่าก็มีจำนวนเยอะเนาะอย่างเช่นเนี่ยอุบลเนี่ยก็จะมี traffic เยอะนะครับระหว่างใช้คน ขับรถนะครับอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งโดยส่วนมากเนี่ยครับสามหมื่น สามหมื่นล้านเนาะนะครับก็คือใช้การเดินทางแบบรถส่วนตัวเป็นส่วนหลักนะครับอะไรอย่างเงี้ยครับ อืมนี่จะเป็นพวกสมุทรปราการเนาะพื้นที่ภาคกลางเห็นไหมครับที่มันจะสีแดงขึ้นมาหน่อยเนาะเพราะว่ามี traffic เยอะนั่นเองนะครับเนี่ยเราก็รู้ว่าแต่ละจังหวัดเนาะมีการเดินทาง อะไรมากน้อยขนาดไหนนะครับ หรือถ้ามาดูจากเส้นทางว่าจุดที่เขาเดินทางใช่ไหมกับปลายทางที่เขาจะไปเนี่ยครับก็จะพบว่ากรุงเทพเนี่ยก็จะมีเรื่องของ volume คนเยอะมากนะครับเราก็ถามว่าในกรุงเทพนะครับการเดินทางจากจุดไหนไปจุดไหนที่เยอะที่สุดก็จะเป็นตรงนี้นะครับจากพระประแดงเดินไปเดินทางไปบางแคนะครับมีอยู่ประมาณ หนึ่งพัน ห้าร้อย ล้านนะครับเป็นต้น นี่รองลงมาก็เป็นสมุทรปราการเนาะโดยที่จะเป็นคลองสองเนาะเดินไปหาพิมพาเป็นต้นนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นความสัมพันธ์นะครับระหว่างเนื่องจาก volume นะครับกับเรื่องของรถโดยสารขนาดเล็กเนี่ยมันมีการความสัมพันธ์ที่เป็นเชิงของ linear เนาะเอออันนี้ถ้าเรา อยู่ในแง่ของการวิเคราะห์เนี่ยก็จะพอรู้ว่าเนี่ยนี่เป็นความสัมพันธ์ที่เชิงคล้ายๆกับ linear นะแปลว่ายิ่งคนเดินทางเยอะครับคนก็จะมีเรื่องเรื่องของตัวเลขของเดินทางโดยรถโดยสารขนาดเล็กเพิ่มมากตามนั่นเอง เห็นไหมครับว่าแค่นี้เราก็จะพอเห็นภาพรวมเนาะของข้อมูลแล้วก็หา insight จากข้อมูลผ่าน dashboard ตัวนี้ได้นะครับแล้วก็ลูกเล่นที่มันทำได้มากกว่านี้เนาะก็คือเราสามารถฟิลเตอร์ได้นะนะครับอย่างนี้ไอ้ก็เลือกเอาฟิลเตอร์ค่าของเอ่อรวมของคนที่เดินทางเนาะว่ามีค่าเท่าไหร่นะครับถ้าสมมติผมเลื่อนนะ สมมติอยากให้เลื่อนตั้งแต่สักประมาณอ่ะ ห้าร้อยล้านละกันนะครับ ตัวเลขใน dashboard เนี่ยครับมันก็จะเปลี่ยนเลขตามนะครับที่แอดเลือกไป สมมติแอดอยู่กรุงเทพเนาะอยากจะรู้ว่าเฮ้ยแค่กรุงเทพเนี่ยมีเท่าไหร่นะก็สามารถมาเลือกได้นะ เลือกแค่กรุงเทพ เห็นไหมครับ ก็จะฟิลเตอร์ว่ากรุงเทพนะครับ ข้อมูลเป็นยังไงนะครับเฉพาะแค่กรุงเทพเท่านั้นก็จะพบว่าคนส่วนมากเนี่ยเดินทางโดยรถโดยสารส่วนตัวเนาะนะครับแล้วก็พื้นที่ที่มี traffic เยอะมากก็ตามตารางนี้นะครับอันนี้คือ คร่าวๆของการใช้งาน Datastudio ครับผมว่าหลายท่านก็น่าจะพอใช้งานได้นะครับก็ลองดูนะครับซึ่งถ้าสนใจเนี่ยทางเพจก็มีคอร์สสอนทั้งในแง่ของการดีไซน์นะครับตัว dashboard ว่าในแต่ละกราฟเนี่ยที่แอดเลือกหยิบมานะครับมันควรต้องเป็นกราฟอะไรถามว่าแอดรู้ได้ไงก็เพราะว่ามันมีทฤษฎีรองรับอยู่นั่นเองนะครับว่าอย่างกราฟตัว gauge chart นะครับทำไมต้องเลือกเป็น gauge chart ทำไมต้องวาง layout หนึ่ง สอง สาม แบบนี้นะครับทำไมต้องเลือกสีโทนแบบนี้นะครับถ้าสนใจก็ลองดูได้นะครับทางเพจเนาะก็มีคอร์สของ Design Dashboard เช่นเดียวกันหรือถ้าสนใจจะลงลึกในการทำ Datastudio ลงลึกมากขึ้นนะครับก็ทางเพจก็มีคอร์สเช่นเดียวกันเป็น Data Visualize นะครับ Datastudio ถ้าสนใจก็ลองดูรายละเอียดตามลิงก์ที่แอดเดี๋ยวจะแนบทิ้งไว้ให้ได้นะครับ โอเคสุดท้ายนะครับเราก็อยากจะแชร์งานงานนี้ให้กับคนอื่นเขาใช้งานเนาะถามว่าจะแชร์ได้ยังไงนะครับวิธีการแชร์นะครับมันก็จะเหมือนกับเวลาเราแชร์ Google Sheet หรือ Google Doc เลยนะครับก็คือวิธีการก็คือมากดตรงนี้กดแชร์ปุ๊บ แล้วกดรับลิงก์รายงาน อันนี้ก็คือลิงก์เนี่ยถ้าใครที่ใครที่เป็นคนที่เราระบุเนาะถึงจะสามารถเข้าถึงนี้ได้ แต่ถ้าเราอยากให้เป็นแบบ Public ใช่ไหมครับ ส่งแค่ลิงก์ไปแล้วเขาสามารถเข้าได้เนี่ยเขาก็มากดตรงนี้เนาะเปลี่ยนการตั้งค่า แล้วก็กดตรงนี้ จากการการเข้าถึงนะครับ แล้วก็มาเลือกตรงนี้ครับ Option นะครับ มันก็จะมีแบบ คนที่มีลิงก์ดูได้ คนที่มีลิงก์แก้ไขหรืออะไรเงี้ย ก็แล้วแต่เนาะ อันนี้ผมจะเลือกแบบทุกคนที่มีลิงก์สามารถเข้ามาดูได้นะ แต่จะมาแก้ไขงานเราไม่ได้นะครับ จากนั้นเราก็ลอกลิงก์นะครับ แล้วก็ส่งให้กับคนที่เราต้องการจะส่งให้เขาดู report ของเรา เพียงแค่นี้ก็สามารถส่งงานนะครับ ทำ dashboard ได้เรียบร้อยแล้ว เป็นไงครับง่ายไหมนะครับ อันนี้ก็เป็นเบื้องต้นเนาะของวิธีการสร้างนะครับตัว dashboard ผ่านตัว Datastudio อ่ะครับ ก่อนจากกันไป นอกจากจะมีตัวเว็บไซต์เนาะ data dot go dot th นะครับ ที่สามารถเข้าไปโหลด Dataset นะครับ มาทดลองเล่นกันได้แล้ว ทางสพลเนี่ยเขาก็ยังมีหน่วยงานใหม่นะ ที่ชื่อว่าสถาบันนวัตกรรมและธรรมาภิบาลข้อมูลนะครับ ซึ่งเขาจะมีเพจ Facebook นะครับ ที่คอยอัปเดตข้อมูลสาระความรู้เกี่ยวกับด้าน Data นะครับ ก็เป็นเป็นเพจนี้เลยนะครับ Digit นะครับ ลองพิมพ์ใน Facebook เนี่ยก็จะเจอกันนะครับ ซึ่งใครที่อยู่ในสาย Data นะครับ หรืออยากมาทำงานด้านสาย Data เนี่ย แอดก็ขอแนะนำเพจ Digit เลยนะครับ เพราะว่านอกจากจะมีโพสต์ที่เขาจะมาแชร์พวกข่าวสารด้าน Data เนาะ หรือว่า trick ต่างๆครับ เขาก็ยังมีรายการพอดแคสต์ด้วยนะนะครับ ที่จะมาคุยหัวข้อเกี่ยวกับเรื่องของ Data นะครับ แล้วก็เชิญคนที่อยู่ในวงการของ Data นะครับ มาพูดคุยกันนะครับ ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งนะ ที่เราจะสามารถอัปเดตความรู้ได้ฟรีๆนะครับ ส่วนตัวแอดก็ติดตามเขาอยู่นะ ก็แนะนำทุกท่านด้วยนะครับสำหรับท่านที่ติดตามอยู่นะครับอย่างเช่นอย่างเงี้ยครับ จะเป็นตัวอย่างของพอดแคสต์เนาะ ที่มาคุยเรื่องของ Python นะครับ ภาษาเรื่องของการทำเงินแห่งยุคอนาคตเป็นต้น นะครับ